สวยแบบไม่มีใครยอมใคร ส่องเก้านางเอกจีนประชันความสวย ท่ามกลางลมหนาวเค้าท์ดาวน์ปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ แม้จะหนาวแค่ไหนแต่สาวๆก็ไม่มีแผ่ว อวดความสวยขึ้นเวทีกันแบบไม่มีใครยอมใคร แต่จะมีใครกันบ้างนั้นมารับชมกันเลยค่ะ หนึ่ง หยางจือ สวยจนละสายตาไม่ได้จริงๆ สำหรับนางเอกสาวหยางจือในวัย สามสิบเอ็ด ปี ยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆ โดยค่ำคืนเขาดาวที่ผ่านมา เธอก็เฉิดฉายบนเวที โดยลุคชุดเดรสสีครีม แต่งลวดลายสีแดง ชุดนี้ส่งให้เธอดูสวยสง่า อ่อนหวานและน่ามองมากจริงๆ เราบรรดาแฟนคลับของหยางจือ ก็ดูจะชอบชุดนี้เป็นพิเศษอีกด้วย สอง เจ้าลู่ซือ นางเอกสาวสุดสวยอย่างเธอคนนี้ก็มีคิวงานแน่นตลอด ไม่เว้นแม้กระทั่งงานเขาดาวในค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับสาวเจ้าลู่ซือในวัย ยี่สิบห้า ปี ที่งานนี้ทำเอาแฟนๆเซอร์ไพรส์กับโชว์ของเธอมากๆ โดยเธอนั้นมาด้วยโชว์เทพสาวสุดสวย งดงามและอลังการมากๆ เป็นโชว์ที่ดีที่สุด ในขณะที่ชุดของเธอก็โดดเด่นมาก ลุคนี้ของเจ้าลู่ซือให้สิบผ่านไปเลยค่ะ สาม ไปลู่นางเอกสาวคนสวย อย่างสาวไปลู่ในวัย ยี่สิบเก้า ปี เธอมาร่วมงานเขาดาวในค่ำคืนที่ผ่านมาด้วย แถมยังมาถึง สอง ชุด โดยชุดแรกเธอสวมชุดเดรสสีดำ ดูเท่มีเสน่ห์และแอบเซ็กซี่เบาๆ และยังได้ขึ้นโชว์ทั้งร้องทั้งเต้นสุดเป๊ะ ความสามารถครบเครื่องมากๆ ในขณะที่อีกชุดเธอเปลี่ยนมาเป็นชุดเดรสสีฟ้า แต่งลายดอกไม้น่ารักสดใสต้อนรับปีใหม่ได้อย่างดีทีเดียว สี่ หวีซูซิน นางเอกสาวหน้าตาน่ารักอย่างหวีซูซินในวัย ยี่สิบแปด ปี เธอคนนี้มีความสามารถรอบด้าน ทั้งการแสดง ร้อง เต้น งานเขาดาวค่ำคืนที่ผ่านมา เธอก็เลยได้โชว์ทั้งความสามารถที่โดดเด่น และความสวยที่สะดุดตา โดยอีซูซินมาด้วยชุดเกราะสีเงิน กระโปรงดำในธีมเจ้าหญิงดอกไม้ ที่ฮอตฉ่า ร้อนแรง และสวยงามในเวลาเดียวกัน เห็นแล้วคงไม่มีใครไม่ตกหลุมรักเธอคนนี้อย่างแน่นอน ห้า เฉิงเซียว นางเอกสาวและไอดอลสาวชื่อดัง ที่ยิ่งโตก็ยิ่งสวยสะกดใจแฟนๆ อย่างค่ำคืนที่ผ่านมา เธอก็เผยความแซ่บด้วยชุดเดรสสีแดงดำ ลายกุหลาบร้อนแรงสุดๆ แต่ก็ยังแฝงไปด้วยความน่ารักสไตล์เฉิงเซียว ลุคนี้นอกจากทำให้ดูโตเป็นสาวแล้ว ก็ยังทำโชว์บนสเตจลุกเป็นไฟอีกด้วย หก วิกตอเรีย นักร้องนักแสดงสาวที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เธอคนนี้ก็ยังคงสวยสะกดใจแฟนๆมาเสมอ สำหรับสาววิกตอเรียในวัย สามสิบหก ปี ที่ค่ำคืนที่ผ่านมา เธอท้าลมหนาวด้วยชุดเดรสสุดสวย สีขาวออร่ากระจาย ยิ่งเป็นเซตที่ทาง Official ปล่อยออกมาก็ยิ่งดูดี บวกกับอีกชุดที่ดูฮอตและเซ็กซี่ไม่แพ้กัน สาวคนนี้ปังอย่างมากจริงๆ เจ็ด จินเฉิน นางเอกสาววัย สามสิบสาม ปี ที่ความสวยเด่นมาแต่ไกล ด้วยความที่หน้าคมมีเสน่ห์ในตัวอยู่แล้ว แต่ลุคนี้ก็ยังดูดีด้วยชุดเดรสพลิ้วๆสร้อยดอกไม้และติดกิ๊บโบสุดน่ารัก แม้จะฮอตไม่เบา แต่ก็แอบซ่อนความน่ารักน่ารักไว้ให้เห็น ทำให้ลุคนี้แต่งแล้วดูเด็กลงเยอะมากๆ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งชุดกับชุดเดรสสีครีม สวยแบบดูโตและเรียบหรูแบบไม่ต้องมีอะไรมาก นี่แหละค่ะจินเฉิน ความสวยที่ไม่มีใครล้มได้ แปด กวนเสี่ยวถง นางเอกสาวสุดสวย ผู้ที่คว้าใจหนุ่มลู่หานไปได้อย่างเธอคนนี้ ยิ่งนานวันก็ยิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกัน กับสาวกวนเสี่ยวถงวัย ยี่สิบหก ปี ที่มาพร้อมกับความงาม และเดรสยาวบานสะพรั่ง ปล่อยภาพออกมาให้แฟนๆได้ชื่นชมอยู่หลายเซตทีเดียว ในขณะที่อีกชุดก็น่ารักบ้องแบ๊ว เห็นแล้วต้องกดไลค์ให้รัวๆเลยละค่ะ เก้า จีจิงอี นางเอกและไอดอลสาวจีจิงอีในวัย ยี่สิบเก้า ปี เธอคนนี้ขึ้นชื่อเรื่องความสวยมาแต่ไหนแต่ไร งานเขาดาวค่ำคืนที่ผ่านมาก็ไม่ทำให้เสียชื่อ เธอมาด้วยชุดสุดร้อนแรง ด้วยชุดสีแดงโดดเด่น แต่ความสวยหวานฉบับจีจิงอี ก็ส่งให้ชุดนี้ดูเหมาะกับเธอมากๆ และที่สำคัญเธอก็มาอีกหนึ่งชุด ด้วยชุดสีดำส้นๆสุดน่ารัก ทั้งน่ารักทั้งเซ็กซี่ บอกเลยว่าสาวคนนี้ครบเครื่องมากๆ